ให้เตรียม map ดีๆมึงเตรียมหาพ่อมึงผู้ภาคแล้ว
<laughs>
ถามไอ้เหี้ย
เอาก็พี่บอกให้ผมเตรียม
เกมเบตเตอร์
ตัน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 
แบบอะ ติดได้ไป
เฮ้ย เฮ้ยไม่นะ
โอ้ย
เกม battle
โอ้ โน
ไอ้เหี้ยนี่มึงนะ
เบนเทนนิสัน
battle
ว่านี่เอาดีๆกูยืนดีๆกูอยากเยอะหนึ่งสองสามโอเคทุกคนก็กราบสวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านกันด้วยกันนะครับผมวันนี้เราจะมา battle Cobblemon กันนะครับผมซึ่งเป็นการแข่งขันโปเกมอนแต่ว่าผมไม่ได้ลงแข่งนะผมจะใช้เป็นทีวีมาแข่งแทนเพราะว่าน้องมันเล่นโปเกมอนเป็นคือเดี๋ยวนี้
เย้
ผมเล่นโปเกมอนไม่ค่อยเก่งแล้วเว้ยก็เลยเดี๋ยวให้ทีวีมาเป็นตัวแทนตบไอ้ผู้ใหญ่สองคนเนี้ย
เออ ครับ
อุ้ย
ให้เด็กมันตบดู
ผม
เด็ก
เกลือไหม
ได้เลยครับ
ตบผู้ใหญ่ได้เหรอวะ
ดูก่อนมันจะเกลือไหม
เดี๋ยว
แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับผมใครที่กำลังหาเซิร์ฟเวอร์ Minecraft เล่นอยู่นะครับผม Craft Perfect เซิร์ฟเวอร์ที่สามารถเล่นได้ทั้งคอมมือถือมีทั้งเอาชีวิตรอด MMORPG Skyblock รวมถึง One Block ให้เราได้เล่นกันเปิดมายาวนานมากกว่า10 ปีและไม่รีของด้วยนะครับโอเคมาพวกมึง
ครับ
กติกาง่ายๆ
ว่าไงครับ
โอเคครับ
คือขุดไปเรื่อยๆมันมีไอ้นี่ใช่ปะน่ะไอ้เอ็มบอลให้มีใช่ปะน่ะ
ใช่ใช่มีเอ็มบอลให้พี่
ใช่ครับมีครับผม
โอเคคือกติกาทุกคนน่าจะเข้าใจนะครับ Lucky Block เปิดโปเกมอนอะไรแบบนี้
ใช
ครับ
่
โอเคหนึ่งสองอ่ะไปเริ่มเลยไป
เฮ้ยเปิดเลยเหรอครับ
โอเค เปิดเลยเหรอ
เปิดไปเลย
โอ้โหอะไรครับเนี่ย
อุ้ย
เปิดมาก็แย่เลย
อุ้ยทีวี
โอ้โหดู
นี่ตัวอะไรไม่รู้อะครับ
เปิดมาดีอ่ะ
โอ้ทีวีมันได้ตัวดีเกิน
ตัวอะไรวะเนี่ยไม่รู้จักสักตัว
ว้าวว้าว
ใช้ได้เมื่อกี้ตัวอะไรอะ
ไอ้เหี้ยไอ้บอลเป็นได้เทพเลย
ว้าวเฮีย
อุ้ย
บานะ
ทำไมผมได้ตัวอะไรครับเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะต้องถามม่อนก่อนว่า
ว่าไงครับ
ถ้าเกิดว่าเราเปิดไปจนหมดแล้วเนี่ยเราสามารถ up level ได้ไหม
ได้เลเวล100ครับแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ไปถึงเส้นชัย
เฮ้ย
ตัวอะไร
ใครไปถึง
ทำไมทีวีได้เยอะจังอะ
วะเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ย
อันนี้คือมันแบบสุ่มเกิดได้เยอะไงถ้าเกิดใครไปถึง
เฮ้ยเชี่ย
โอ้โ
เส้นชัย
ทำไมมันได้เยอะมึงจับไม่หมดดิทีวีหมดตัว
ห
ตัวนี้
เดียว
ทำไม
ด้วยตัวนี้ด้วย
ทำไมคุณทีวีถึงได้เยอะกันครับเนี่ย
ใครถึงเส้นชัยก่อนจะมี lucky block ที่เป็นตัวเทพเท่านั้นอะให้แถมให้อันนึงครับ
อ๋
ตัวอะไรอ่ะ
อ๋ออย่างนี้
อ lucky block ตัวเทพตอนนั้นแถมให้ตัวเดียวให้เพื่อนกูเอาตัวออกก่อน
นี่เองเหรอครับ
โอเค
มี resource pack
โอ้
ขวาง
อุ้ย
อะไรกันครับเนี่ย
ไอ้ทำได้ดีออก้า
อ๋อ
เฮ้ยทำไมมันดูดวงดีเอ้ยมึงไม่เก็บไอ้
ผมก็ไม่รู้ครับ
ทีวี
ทีวีไม่อยากเก็บนี่
มึงเก็บไปด้วยมึงเก็บเอาให้หมดเลยเพราะว่าเขาไม่ได้แข่งกันรอบเดียว
นี่ อุ้ย
ใช่ครับผม
ได้ไหมครับเดนซี่
โอ้ยเชี่ยถามแม่งแบบเปิดรัวๆเลยว่ะ
โอ
นี่ของใครเนี่
ทีวี
้
ยปาเอง
มึงพยายามเอาให้เยอะที่สุดก่อนตอนนี้เอาให้เยอะที่สุดก่อน
ใช่ครับ
ม่อนแล้วถามเนี่ยว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดให้ตัวโง่ๆมาแล้วเราอัพเป็นเลเวล100เราสามารถเปลี่ยนร่างมาได้ไหม
ว่าพี่ ไม่ได้พี่ก็ร่างเดิมอ่ะ
ห้ามเปลี่ยนร่างใช่ไหมให้ใช้ร่างเดิม
โอ้ โอ้ยอะไรกันครับเนี่ย
ใช่ครับภาพเปลี่ยนร่างครับเอาร่างเดิมอีกเดียวเลยฮะ
อ๋อ โอ้
โอ้
แบบ แล้วแต่โชคอะพี่
เห็นไหมมันจะต้อง
นี่ฮะ
โอ้
ใช้ร่างเดียวเว้ยคือถ้ามึง
ครับผม
ได้ตัวไหนมึงก็เก็บไว้ก่อนก็ได้แล้วเราค่อยไปดูอีกทีนึง
ใช่ครับ
มีเท็กเจอร์ครับ
กูเชื่อมั่นในตัวมึงไงทีวี
โอ้ยดูตัวไอ้ทำดิตัวใหญ่
โอ้ โอ้
เฮีย
ขอบคุณมากเลย
กูได้อะไรมาเนี่ย
ไหนอะ
ครับคุณม่อนที่ทำให้
ตัวใหญ่เลยกูไม่ เห็นมี resource pack อะไรเลยวะ
Lucky Block ของ ผม
อ๋อพี่ไม่ได้ใส่เปล่า
ได้อีเทอร์เนตัสนะครับขอบคุณมาก
พี่ต้องกด
เอากูต้องใส่ resource pack ด้วยเหรอ
ครับ
ใช่พี่ต้องใส่ทรัพยากร
ฮะไอ้
เอาแล้วไม่บอกกู
ขอบคุณครับผมสำหรับอีเทอร์เนตัสของผมนะคุณ
โง่ตั้งนาน
อุ้ยขอโทษนะครับ
ม่อน โอ้อีเทอร์เนตัสให้ผม
นี่
นี่
มาดีมากเลยครับ
แป๊บนึงกูโหลดอยู่
ปั๊บไปทำ เอ้ยใส่แล้วครับ
มาแล้วโอ้เชี่ย
อุ้ยมี
เป็นไง
อ๋อ
ฮูป้าด้วยครับขอบคุณมากเลยนะ
เฮ้ยทีวี
ดูดิ
ครับโอ้โห
มึงใส่ resource pack ยัง
โอ
ยังพี่อันนึง
โอเค
เอาเฮ้ยมึงต้อง
้
อุ้ยอันนี้ได้ของเนี่ยไก่ไฟ
ใส่ด้วยดิ
อันไหนอะ
หลุดไปเนี่ย
ใส่อันไหนอะ
หลุดไปเนี่ยน้องกู
ไม่มีอะ
ไม่เห็นมีตัวอะไรโผล่มาเลยวะ
อุ้ย
ไม่ได้มีให้ใส่อะ
ไม่มีใครใส่จับตัวนี้หรอ
มี resource pack มันมีในตัวเกมอ่ะ
โอเค
ไม่เห็นมีนะพี่
ปลา
ใช่หรออ่ะคุณก่อนเร็วเร็วมึงอ่ะคุณเถอะ
ตัวอะไรวะเนี่ย
โอเคครับ
โอ้ลิซดอน
อันนึง
อุ้ย
อะไรไม่รู้
ผมใส่อันนึงอยู่อะ
โอ้
ตัวเจ๋งตัวเจ๋ง
โอเคใส่นั้นก่อนก็ได้
โอ
ใคร้ไม่จับกูจับได้พวกตัวด้านหลังอะแม่งแหลก
ได้บอลโบราณมาด้วย
โอ้
โอ้โหเพชรกรล่างสองครับ
จับครับจับครับ
โอ้ทำไมผมเริ่มไม่ค่อยโอเคแล้วครับตอนนี้
เฮ้ยสวย
ไอ้ทำให้คุณอย่างไวเลยดูดิ
ได้เทพอยู่สักตัวนึงก็ยังดี
โอ้โห
เฮ้ยมึงรีบไปไหนเลยไอ้ตาม
ไอ้ทำให้คุณไวเกิน
โอ้ยน่าเสียดาย
มันได้ครบกันทุกคนเลยทามมึงจะรีบ้ไปไหนได้ครับมาดูที่เด็กปั้นเราดีกว่า
โอ โอ้ดีเลยครับดีเลยครับ ไม่ครับผมกำลัง
อุ้ย อุ้ย
มองหาตัว
สู้ๆครับ
โคตรโหด
ที่ใช่
ทีวี
โคตรโหด
อยู่
สู้ๆกูรู้ว่ามึงทำได้
เอามาดูเกิดยัง
โคตรโหดครับแต่ละตัว
มึงสามารถตบพวกมันได้แน่นอนเอ้ย
เคดิปี้ฮะ โอ้โหนก
บอลโบราณ
โอ
ก็โง่
้
ว้าย
นี่เหรอครับโอ้ยผมถึงแล้วนะครับ
ไอ้อ้วน ไอ้กูได้ตัวอ้วน
โอ้โห กลัวคุ้นๆโอ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้
อุ้ยไอ้เหี้ยอะไรมึงขโมยลัคกี้บ็อกกูไปได้ไอ้หินเนี่ย
อ้าวเรียบร้อยครับผมเห็นไหมผมบอกแล้วว่า
อ้าวเรียบร้อย
โว้ย
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
รีบขุดนะครับทุกคน
ได้ของดีครับ
เอสเปิร์น
เฮ้ยมีตัวอะไรอุ้ย
เฮ้ยโซกาลิโอ
โอเคสุดยอดทีวีมาแล้วเราอันนี้กล่องดีกล่องดี
โอ้โห
เปิดเลยไหม
โอ้ยไอทีวีมัน
แล้วเปิด เลยของมึงเปิดได้เลย
กินโปเกมอนกูไปหมดเลยคุย
เสียใจด้วยนะครับคุณม่อน
ไอ้เหี้ย
น่าเสียดายนะครับ
เปิดดิมึงรอ
เปิด
นี่ฮะเปิดมาครับ
ใครตัดริบบิ้นเนี่ย
เลย
โอ้โหมึงให้มาทำไม
โอ้
โอ้โ
เนี่ย
ซ้ำๆว่ะ
ห
อันตาบีท
นี่ดีจริงใช่ไหมครับเนี่ย
ดีจริงดีจริง
เกลือ
ดีจริงดี
โอ้โห
ไอ้นั่นก็เก่งนะไอ้นั่นน่ะโปเกมอนตำนานอ่ะไอ้โปเกมอนอนาคตอ่ะไม่เอาอ่ะ
จริงดีจริง โอ้ทีวีมันใช่ปะเนี่ย
โอ้โห
โอเคฮะเปิดดูครับ
มันใช่ปะเนี่ยทีวี
ไม่ใช่เหรอพี่มันใช่เหรอ
กบฮะ ตัวนี้เก่งตัวนี้เก่ง
ไหนครับไม่เห็นมีอะไรดีเลยครับ
มันใช่ปะเนี่ยเอาดีๆโอ้โหไอ้ทีวี
เฮ้ยทำเปิดเทพเลยทำเปิดเทพแล้วเทพไปทำได้เลยไปทำได้เทพเลย
เอ้ยเดนซี่ก็ดีอ
สวย
เดี๋ยวซี่เฮียอะไรทาปู
ยู่
โอเค
เออเออใช่ใช่
ทีนี้ต่อไป
เกลือ
ต่อเดี๋ยวรอเขาเปิดครบก่อน
โอเคครับ อุ้ยได้อยู่นี่สุดท้ายพี่ดูนะพี่ดูนะพี่ดูนะ
เปิดเลยโอ้ยยังโง่
เฮียปัญญาอ่อน
โอเคต่อไปก็คือว่าจัดเซตโปเกมอน
ดูครับดูครับดูครับ
อุ้ย
6ตัวของตัวเองขึ้นมา จัดเซตขึ้นมาก่อนเอาโปเกมอน6ตัวที่ตัวเองจะ
อุ้ย
นี่ครับดีเลย
ใช้นะ
ได้ครับ
ดีเลยเดี๋ยวแหละแต่เนี้ยแหละ
ขอดู skill ก่อนนะ
โอ้โหเซตโปเกมอน 6 ตัว
จัดเลย 6 ตัวจัดเลย6ตัว
ได้ครับ
อยู่
จัดมา
เออเอาอะไรดีอะเนี่ย
6 ตัวเด้อ6ตัวเด้อ
แย่แล้วแบบนี้
โอ้โห
เฮ้ยกูเกลียดเสียงไอ้เหี้ยนี่เหลือเกิน
ไอ้เสียงไอ้ทามัน taste ดียังเสียงไฟเอ็ม
ไม่เถียง
กูเกลียดเสียงไอ้เหี้ยนี่เหลือเกิน
เสร็จแล้วกูเสร็จแล้ว
อ่ะเสร็จแล้วอ่ะแค่นี้แหละ
อ่ะหิวกันหิวกัน
โอเค
มาพอกูบอกว่าจะตัดคลิปมึงก็พาเสร็จเร็วเลยเนาะ
ผมพร้อมแล้วครับ เอาอยู่แล้ว
มาครับยืนเรียงครับยืนเรียงครับ
ได้ครับ
มาเดี๋ยวเอาเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ขู่ปะเนี่ยขู่ปะเนี่ย
เฮ้ยมันเปิด มาถึงมันขู่
เอาเดียก้า
ครับครับว่า
เลยว่ะ
มาขู่เหรอ
ไงครับว่าไงครับ
เฮ้ยมึงขู่อะไรครับขู่อะไรครับ
ก็เดียก้ามาขู่
ขู่อะไรครับ
เอ้ยเปล่าครับเปล่าครับเปล่า
เอาดิครับเอาดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันหลุดครับหลุดครับโทษที
อุ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
อืม
อุ้ย
เฮียคนแรกที่จะต้องเล่นนะครับผม
ครับผมใครครับ
ก็คือม่อนครับนี่
เฮ้
อุ้ย
ยเอาแล้ว
ม่อนว่ะ โอเคครับ
คนที่สองอะ
ขอให้เจอทีวีขอให้เจอทีวี
คนที่ได้สู้กับม่อนนะครับผมนั่นก็คือไทม์นะครับผม
คือ
โอ้
อุ้ยทีวีอีกรอบ
อุ้
ย
ทีว
ย
โอ้
ี
ย
โอ้ยชิบหายแล้วเจอพี่ทับ
โอ้เสียมากเลยครับอะอะไร
ไปม่อนมึงดวลกับไอ้ไทม์เลย1-1
โอ้โห ได้พี่
มา
ไปทำมา ทายมา battle มา
ปามาเลยปามาเลย
โอเคครับ มากด R กด R กด R รับ battle หน่อย
กด R รับ battle
เอ้ยมันมีระบบ ไม่โกงไม่โกงเดี๋ยวมึงเจอเด็กปั้นกูทีวีเลือก
เอ
skill ร้อน้อง
ย
หูยมิวทูเลย็เหรอ
เย ด เย
เฮีย็
ดไข่เอาแก้กับมิวทูครับผมจังหวะนี้
ไคโอเก้าอ่ะ
เอาไงดีอะ
โอเคครับ
skill อะไรดี
ใครจะตายวะ
โอ้โหเกือบตายแน่
เฮ้ย Origin Pulse โอ้โห
กูอยากดูอ่ะ
วิธีเดียวตายเลย
เกือบตายเมื่อกี้
เอาตายไปเลยว่ะมิวทูเฮ้ยกูอยากดูไงวะ
พี่ต้องกด
กด R พี่
พี่ต้องมีโปเกมอนในตัวก่อนใช่ไหมพี่กดไป R เดินไปกด R มันจะมีให้ส่องอ่ะ
เลยวะ ไม่มีกูไม่ ได้เลยเนี่ย
ใช่หรอ
เออ ดูไม่ได้ดูไม่ได้
กูอยากดูเอ้ยทันเดอร์ว่ะ
หุย
อ๋อนี่ไงอ๋อนี่ไงดูโอเคโอเคโอเค
เดียว
อ๋อได้แล้ว
ตอน
เก้าอ่ะ
เหรอ
นี้ครับทันเดอร์ครับทันเดอร์นี่ของใครอ่ะ
ทันเดอร์ของ
ของมอน
ผม
ม่อนไงของม่อน
มอนเปลี่ยนตัวครับเป็นหมีอ่ะนี่คาราเต้
เอาเว้ย
เฮ้ย
โอ้โห
โจมตีต่อเนื่องหรือว่าโจมตีไอ้ทีเดียวน่ะตัวนี้
ไม่บอก
เอ้ยเขามีความลับเขามีความลับ
โอเคครับ ชีฝูไป โปเกมอนเทลอุ้ย
เออ
อุ้ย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 หมี
เจ็บ
เออ
เลือดลดเยอะนะหมีอ่ะ
เต
โอ้
้
โอ้ยลดเยอะเหมือนกันครับกวางของไทม์ครับ
ย โอ้ ยเอาไปกิน
กวางของไทม์ก็ลดเยอะเหมือนกันครับจังหวะนี้ฮะ
อุ้ย อุ้ยอีกแล้วอีกแล้วเฮียไป
นี่แน่
เรียบร้
เลย
อยหมีตาย
อุ้ยเดียวก้าแม่งตัวเก่งเกินดีป่ะ
ไอ้นักมวยว่ะนักมวย
อุ้ย
ไอ้ดังตัวใหญ่
Earth Power
อุ้ยเจ็บเว้ย นี่
อะไร
เอาไม่โดนไอ้คุยเกมมันยาวอ่อน
เรียบร้อยมิดเรียบร้อยมิด
อุ้ยตีเบ้าครับผมโปเกมอน
เอ
โอ้โห
โง่ครับตีเบ้า
เกมมันยาว
อ
เรียบร้อยโปเกมอนตีเบ้า
มิดเหรอ
อ๋
เรียบร้อยไปเลย
เฮีย
อง่วงแล้วครับ
อันนี้มา
เฮ้ย
อุ้ยโหอันนี้ตัวเขาไอ้นี่ด้วยดิ
ตัวนี้อาร์ตเหรอ
เอาครับ
เจอกันนะ อุ้ยลุยแล้วมันต้องมีท่านี้
อุ้ยอุ้ยรถแรงมาก
เรียบร้อยแฟรี่
เรียบร้ อยฝั่งขวาตายครับแต่ฝั่งซ้ายเลื่อนเหลือกระจิตหนึ่งแล้วเนี่ย
อ๋อผมปล่อยให้เขา ผมปล่อยให้เขาฆ่าสักตัวหนึงก่อนแล้วกันนะ
ไคโอก้า
โอ้โหไคโอก้าครับ
อุ้ยเคลก้าว่ะ
อืม
โอ้โห
ไคโอ
เอาอะไรไปชนะ
ไอ้
ก้าครับรอบนี้
ดีวะเนี่ย
เหี้ย
ขอโทษนะม่อน
เอาดี
อุ้ย
เฮ้ย
แย่แล้วอ่ะ
เนี่ยไคโอก้าตายคนด
โอ้โหู
โอเคครับ
เฮ้ยทำไมเขาโหดจังอ่ะ
เอ้ยไหวป่ะครับผู้เล่นโปเกมอน
อุ้ย ไอ้นี่อีกแล้วแอมพาลอต
เอามาแล้ว ผู้เล่นโปเกมอนกูอุ้ยไม่ตายไม่ตายโดนสวนตายไหมน่ะ
อ่ะเอานี้ปะ
ยัง
อุ้ยเหลือ 2%ครับเลือด
อุ้ยทำไมถึงไม่ตายเนี่ย
เกื อบ
โอ้โห
ขอได้เถอะ
เชี่ย เหลือ3%นังเหลือ3%
ทำกันได้ลงคอ
เออ
โอ้ยเหี้ยอันนี้คือชมหน้าของคนที่เล่นแต่โปเกมอนนะครับกำลังจะแพ้
อุ้ย อุ้ยบ้านอ่ะ
เอาเว้ย
ชายคนนี้นะครับเฮ้ย
คุณทับปูเลเล่
เอ้ย
ทำไม
เห็นแล้ว
แฟรี่กับ
เอาแล้ววะ
อ่ะ
แฟรี่วะ
ทับปูเลเล่มันมี fairy
ทำไมถึงแพ้
อะไร
ติดมาด้วยอะประเด็น
ได้ยังไง
ไหวเปล่าไหวเปล่าทำไหวเปล่าระวังโดนเปิดก่อนแล้วล่วงไปเลยนะตัวเนี้ย
ไม่นะ โอ้แย่เลยว่ะอย่างงี้
เฮ้ยเปลี่ยนตัวครับตอนนี้ 12ทับเปลี่ยน
เป็นตัวครับ
ตัวอะไรอะทันเดอร์
ทันเดอร์ฮะโอ้
โอ
ทันเดอร์เห
้ย
โหทันเดอร์
รอ
ตัดเข้าหน้าไปก่อนเลือดลดโอ้โหเหลือแค่ 48%
รถโคตรโหดอะเฮีย
มึงดูถูก
เออ
เฮ้ย
อุ้ย
skill อะไรอ่ะ
พลังจิตเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
skill พลังจิตเมื่อกี้
ไอ้อุ้ยติดชาป่ะน่ะ
โอ้โหติดชาด้วยว่ะแย่แล้วอย่างงี้
สิชาครับ
เรียบร้อยครับ
ช้าเถอะช้าเถอะ
ฝั่งไทม์ติดชาครับตัวชาครับอู้เลือดเพิ่มครับทันเดอร์เชี่ย
วืบ อุ้ย
เรียบร้อยอู้เลือดเหลือ 12ครับทันเดอร์ของเรา
โอ้โหไม่ตายได้ยังไงกันเนี่ย
2%นะ
มันฮิวได้ไหมเนี่ย
ฮะ
ทันเดอร์มี skill heal เหรอโอ้โหเรียบร้อยฮะตายห่าครับตัวของไทม์
มีพี่
แย่แล้วอย่างนี้
โอ้โหไก่ไฟว่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่มัน
เฮียไก่ไฟ
พ่อเพชรเมืองสุพรรณไอ้เหี้ยเอ้ยไก่ชน
พ่อเพชร มัน
ของเรานะครับวาชาโมวาชาโม
ปชาโม
อันนี้
เอา skill อะไรดี
เตะปากมันเลยเตะปากมันนี่ไก่ไอ้นี่ก็ไก่เหมือนกันนี่ก็ไก่
เฮีย ปึ๊บ
ไก่คู่ของมึงอะ
เรียบร้อยเฮ้ยไม่ตาย
เลือดเหลือ7ไม่หมดครับเลือดเหลือ7 เรียบร้อยครับ
นี่นะ
เฮีย
ทันเดอร์ตายห่าครับ
เหลือตัวอะไรอะ
โอ
ไหว
เหลือ้
ย
ป่ะครับ
กี่ตัวเนี่ย
ไอ้ไหวป่ะครับไหวป่ะ
เหลือกวาง
เอ้
ครับ
ยเอานี่กันนะ
โอ้โ
โอ้ยังไม่หมดอีกเห
โอ้ยโบเคนเทียน
ห
รอ
เฮีย
โอ้โหเอาดาบมาดับแน่นอน
ไอ้นางเพลงมีน้ำมันดับไฟ โอ้ย
ยีเก้ ไม่โดนเตะปากว่าเลือดเหลือ60
โอ้โห
เจ็บอยู
ว่าว
่
ทำไมเหลือเยอะจังเนี่ย
หรือเปล่า เรียบร้อย
โดนน้ำ
แย่แล้ว
โอเคครับ
ไหวไหมครับไหวไหมครับโอ้โ
ไอ้ทำ มันเอาตัวพ่อมาแล้วมันเอาตัวพ่อมา
ไม่ไหวแน่
ห
แล้ว
เลย
เดี๋ยวมันเอาตัวพ่อมาแล้ว
เชี่ย อันนี้มันเป็นโปเกมอนในตำนานเป็นเทพเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
อ่าใช่เป็นมังกรพิษถ้าจำไม่ผิด
โอ้โหเอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ยอุ้ยเลือดลดนิดเดียวเองตีไอ้ไทม์โดนตีครับเลือดลดกระจึงหนึ่ง
อุ้ยติดไฟ
โอเคต้องแบบนี้ดิเอาไงดีวะ
เฮ้ย ทีเดียวไปไทม์ทีเดียวให้เทพมันตายไปเลยตัวนี้สี่ขาว่ามันไม่เท่
ไม่เท่หรออะไร
อุ้ยลดกระจึงหนึ่งครับผมไทม์ตีไม่เข้าแล้วครับตอนนี้
โอ้โหแรงจังอ่ะ
อยู่แล้วครับ
โอ้ไทม์นี่โดนไฟเผาด้วยนะเออมันจะโดนไฟ
ไอ้ทำไม่ใช้ท่าแรงๆแน่เลย
เออโดนไฟเผา
เผาด้วย
โอ้โหไดนามิกแคนดอน
อ่ะ
อุ้ย
โอ้โหตายห่า
เย้ยสเดียน
แฟรี่ว่ะ
<laughs> เลือดเหลือ2
เอ้ยแต่ชนะทางอยู่ไหมครับแฟรี่
มึงเอากวางพิการ
โอ้มันไฟทัสเซลใส่ก่อนโอ้โหมันเร็วกว่า เฮีย
มึงเอากวางพิการเหรอมาเล่นกับมัน
เฮ้ยวิชาชนะ
ไอ้ทำชนะ
เรียบร้อยครับผู้ชนะคือไทม์ครับผมโอเคเดี๋ยวไปฮิวก่อนต่อไปทีวีต้องสู้กับไอมอน
โอ้โห เอา
ฮะอ๋อ
โอเคโอเค
ถ้าเดี๋ยวฟังก่อน
ได้พี่
ถ้าทีวีสู้กับไอมอนแล้วทีวีชนะไอมอนคือที่โหลทันทีแต่ถ้าเกิดว่าทีวีแพ้ไอมอนปุ๊บใช่ไหมไอทีวีก็จะที่3เพราะไอมอนแพ้ไอไทม์มาแล้วไง
อ่า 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 อ่าผมเข้าใจ
อ่า
โอเคนั่นแหละ
มา
ซัดเลยทีวีมึงอย่าให้กูผิดหวัง
อ่ะ
ไหนไหนไหนเอาดูดิ
มึงอย่าให้กูผิดหวัง
แต่เมื่อกี้มันไม่เป็นใจเหรอพี่
เฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมันอยู่ที่การสุ่มน้อง
อุ้ย อยู่ที่การสุ่มน้อง
เดี๋ยวกูเข้าไปใกล้กูดูก่อนเอาแล้วครับ
ไหนดูยังไงอ่ะ
ปัก
เที่ยววันช็อต
เรียบร้อยครับตัวแรกของทีวีฮะ
เรียบร้อย
มันดูยังไงอ่ะ
กด R กด R กด
ไปกูดากูดา
R เออมันจะมีให้ส่องอยู่
กูดาเตะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
โอ้มิวตูตบทีวีตายครับตัวต่อไปครับตัวอะไร
คือ
อุ้ย
ไม่รู้
ตัวนี้เหรอ
เฮ้ย
อีไม่ชอบตัวนี้เลยอ่ะ เปลี่ยนครับ
โอ้โห
โอ้ยมาแล้วครับหมัดมวย
โอ้โห
เอ๊พี่อึด
พี่อึด
เอาเรียบร้อยครับไปแล้วครับผม
ไอ้น้อง
30% เลือดของเรา
ไป ฮึบ
คือถ้าทีวีแพ้ คือจบเลยเหรอ
จบเลย
ใช่ใช่ใช่
<laughs> อะไรวะเนี่ย
เอ้ย
<laughs>
อุ้ยเอา
เอาดิไม่
อุ้ย
ดิ เอาดิ
เข้าครับไม่เข้าครับเจอแมลงทีวีไป เฮ้ยทีวีมึ
อันนี้เดียว damage เปล่า
งเอามันหนักๆดิเชี่ยเนี่ยมึงลอง
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ย
ให้มันเอ๋อไปเลยอ่ะ
เอาเว้ย มา
ทันเดอร์
ไอ้ยา
เอ้
โอ้ยเข้าอยู่เข้าอยู่อุ้ยเบานะครับเบานะแบบเนี้ยเฮ้ยมึงพูดอะไรหน่อยดิทีวี
ย เบาอยู่ครับ
เฮ้ยอย่าเครียดดิ
เงียบเลย
อย่าเครียด
ไม่คิดไม่ออก
บอกว่าอย่าเครียด
อย่าเพิ่งเครียดอย่าเพิ่งเครียดน้องเปลี่ยนตัวครับ
อีเอาแล้วว่ะเปลี่ยนตัวป๊าบ
ไม่รู้ตัวเลย
อุ้ย
ได้มา
ลิง พืชลิงพืชไม่รู้เหมือนกันอะมันน่าจะมันเป็นพืชอะ
โดดกัดคอมันน้องโดดกัดคอมัน
ไอ้ลิงลิงก็โง่
อู้
ไป
เฮ้ยลิงช้า
เรียบร้อย
เลย
กว่าว่ะ
ฮะทีวีตายไปหนึ่งตัวแล้วครับ
อุ้ยเอาแล้วทีวี
อ่ะลองตัวนี้ดู
เฮ้ย
อุ้ยสุกาเลโอ
อุ้ยเอาแล้วว่ะเทพมาแล้วครับเทพชนเทพครับ
เขามาแล้วอ่ะเขามาแล้วอ่ะ
ไม่รู้ว่าเทพหรือว่าในตำนานกูก็รู้แยกไม่ออกตัวไหนเทพว่าเทพหมดครับผม
ได้ เออ
อุ้ยมาแล้วเอาแล้วดิอย่างนี้
ยาวอะไรกับคำพูดกูมากนะไอ้พวกกูรูทั้งหลายแหละไอ้สัตว์พี่มันไม่ใช่เทพตำนานไอ้เหี้ยกูไม่ได้ดูโปเกมอนกูไม่รู้
เออ เอาเว้ย
อุ้ยเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่
ไอตัวนี้เป็น
เป็นไงเทพเอาดีเอาดีโอ้โห
ะเป็นไงอ่ะ นี่ไง นี่ไง
ไอ
เรียบร้อยครับ
นี่ไ
เทปาที่
โดนรอด
ง
กาก
อัดไปตายห่า
เรียบร้อยครับ
อุ้ยทีวี
เอ้ยยังมีตัวนี้อยู่
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ตัวเหี้ยเนี่ย
เหี้ยอะไรมาเนี่ย
ตัวเหี้ยมัน
จะมาได้วะ
มันอยู่ใต้น้ำไอ้ตัวเนี้ย
เอาว่าไอ้นั่นนะครับมังกรมังกรทะเล
ไอ้เชี่ยมันเหมือนปะการังอะไรมันไม่เหูมือนมังกรทะเลอะ
ห ย
อุ้ยติดพิษ
เอาแล้วติดพิษครับผมจังหวะนี้
เอา
เอาสวยแล้ว
เทพไอ้มอนกวางพิการติดพิษแล้วครับผม
ไอ้เหี้ยกวางไอ้เหี้ยกวางปัญญาอ่อนยิงแม่งไอ้กวาง
เอาดิ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกวางปัญญาอ่อน
เอาดิเอาดิกวางติดพิษไปหนู
เอาแล้วเอาแล้วกวางฆ่าไม่ตายครับ
อุ้ย
ติดพิษไปสู้ทีวีกูได้เปล่า
เหี้ย มึงสนิอัดมึงตัวจริงไม่ได้ไอ้เหี้ยกระจอกเลย
เซนัทไม่มีท่า fairy เหรอ
มีแต่มันใช้ไม่ได้ตัวมังกรพิษดิ
อ้าวเหรอ
เออ
อ๋อ
มังกรพิษแฟรี่มันแพ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เปลี่ยนตัวครับ
ยื้อไว้ดีกว่า
เฮ้ยยื้อไว้ดีกว่า
อุ้ยยื้อไว้ว่ะ
เอ้
เชี่ย
เฮ้ยมันก็ยื้อได้อยู่
ย
แล้ว
นะมันก็ยื้อได้นะเว้ยยื้อให้พิษเต็มอ่ะ
เอ้ยเอาดิแต่มีพิษหายนะ
ไป
ตบไปไอ้ตัวนี้ก็มีนี่อ้าว
อุ้ยมีแฟรี่
นี่ไง
เรียบร้อยครับ
เอาแล้วเอา
เรียบร้อย
ตายห่าครับ
แล้วเอาแล้วนี่มาแล้วอ่ะ
มาแล้วว่ะ
นี่ นี่ไปมาแล้วนี
ตัวต่อ่ไปครับอุ้ย
ยังไงยังไงยังไง
มันเป็นแมลงอุ้ยไฟบัส โคตร
อุ้ยหาย
เอา
แรงติดขี้ด้วยอุ้ย
เลย อุ้ยมันจะโดนเหรอเนี่ย
อันนี้แล้วกันนะ
ได้แล้ว
มาเลย
ทีวีกลัวใจช่วย
นกไฟฟ้า
ยังไง
กูมึงต้องชนะดิเยี่ยมมึงไปฝึกปรือมาแล้วเว้ย
เพื่อนๆยอมรับเลยนะเว้ย
เหี้ย เออ
ไม่ยอมรับ ไอ้ทีวี
อุ้ย
อุ้ยเอา
เอ้ยอุ้ยแรงแรงแรง
โคตรแรง
จะตายแล้วเอา
ปึ๊บ
โอ้โหธาตุไฟ
อุ้ยเอาแล้วแมลงไฟหาย
เรียบร้อย
ตายไปหนึ่งตัวฮะ
ไปแล้วครับผม
เอ้ยแพ้ทางว่ะตัวนี้
อุ้ยเอาแล้วครับธาตุน้ำกับอะไรอะมังกรเหรอ
สายฟ้า
มังกร
สายฟ้า
สายฟ้าบินกับมังกรพิษเออ
มังกรพิษเหรอ เอาแล้วครับ
ฮึบ
หิวเลือด
อุ้ยเอาว่ะหิวเลือดครับผม
โอ้โหเชี่ยเลือดเต็มเต็ม
เขาจะพ่นพิษใส่หรือเปล่าอู้ไม่ครับ
skill ฮิวเลือด Thunder ครับ เกือบเต็มหรอมึงเกือบเต็มหรอ
มา โอเคครับ
อุ้ยโอ้โห
ไอ้ไม่หมดว่ะไม่หมดว่ะ
เบาๆเบาๆ
เฮ้ยเบาๆเบาๆ
ไม่หมดว่ะเอาเดเทพก็เทพเดกูต่อยหน้าให้อ่ะ
อุ้ยอุ้ยเกือบตาย
โอ้โหอย่าบอกนะเมื่อกี้ใช้ skill
ยังไงครับ
นี่ไง
สามารถใช้ได้แค่ skill เดียว
โอ้โหหายไปแล้วโอ้โห
จิกแม่งเลย
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับจบแล้ว
เอ้าจบแล้วเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วครับ
เอ้า
เจ็บตัวที่ไม่ได้เล่นทั้งนั้นเลย
ผม
เดี๋ยวทีวีมึงไปจัดตัวใหม่ไหมกูอยากเห็นมึงไงทำเอาใหม่ดิ
อะไรครับเนี่ย
โอ้มีแต่ตัวที่ไม่ได้เล่น
นี่ครับ
ไอ้
นี่ไหม
แล้วผมขอ
ไป มึงเสกเป็นมั้ยล่ะมึงเสกเป็นไหม
เป็น
ให้เสกเลยแต่ว่าอย่าให้ทำเห็นนะ
เอานี่พี่ ครับตอนนี้เราใช้ฉัตรเทพเป็นคนลองเปิดดิเจโอ้หมาเทพ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
อันนี้ ลาติโอ้ลาติอัตลาติอัต
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ไอ้เหี้ยตัวปัญญาอ่อนอันนี้ตัวนี้สละไอ้เหี้ยมันเป็นตัวซ้ำวะ
เป็นไง เป็นไงเป็นไงมาแล้วมาแล้ว
อันนี้ แมวเจ๊กแมวเจ๊กอันนี้โปเกมอนคนญี่ปุ่นอันนี้เหี้ยโปเกมอนญี่ปุ่นนะพี่เปิดไหมเปิดเพิ่มไหมตัวเมื่อกี้ไอ้ร่างสองตัวปัญญาอ่อนไปจับมันไอ้เปรตหัวลำโพงอะ
เอ้ย เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ยทำไมตัวยาวๆอย่างนี้วะ
เปรตหัวลำโพง ไปตัวเหี้ยนี่อีกแล้วมาชาโด
นี่อันนี้มานี่มา
ลิจิกิกันครับตัวปัญญาอ่อนนะไม่เก่งเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงดูถูกไปมึงดูถูกไป
โอ้ไอ้เหี้ย
โอเคกูได้ละมึงโฮ่โฮ่เฮ่อะไรวะไอ้เหี้ย
ตัวปัญญาอ่อน
มึงชอบตัดกำลังใจคนอื่นเขาจะวะเขาอุตส่าห์แบบตั้งใจนี่มึงนี่
เอาแล้วพี่ไม่จับเป็ดหัวลำโพงไปเหรอ
เอาจับแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่จับเนี่ยเป็ดหัวลำโพง
มานี่มานี่
เหี้ยเป็ดหัวลำโพง
นี่แหละมึงเจอเป็ดหัวลำโพงตบ
เป็ดหัวลำโพงไอ้เหี้ยตัวเหี้ย โอเค อุ้ยโอ้ย
ช่วงนี้พี่ตัดออกนะไม่ต้องงงนะ
ได้พี่
โอเค เอาแล้วมึงเปลี่ยนตัวทำยี่อะไรอ่ะ
เอ้า ก็เปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนเอามัน เอ้ย
บักอันนี่
ไอ้
บักอันนี่
เปลี่ยนเอามัน
บักอันนี่
โอ้ยกูโดนต่อย
เปลี่ยนเอาวันหนอบักอันนี่
โอ้ยกูโดนต่อยอะจู
ไม่ตายว่ะน้องโทษทีนะ
ไอ้ตัวปัญญาอ่อน
ไปอีกสักดอกไปมึงอ่ะเปลี่ยนน้ำมันหนอเปลี่ยนน้ำมันหนอ
โอ้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้กระจอก
ไอ้ตัวปัญญาอ่อน
ไป เปลี่ยนไปเปลี่ยนน้ำมันแหละกูชอบเหลือเกิน
เหี้ย นี่กันนะ
มิวทูเหรอเดี๋ยวกูสอยกลางอากาศเลย
ไอ้เหี้ยมิวทู ปิ้ว
speed กูอู้ชื่อตาย
หมาโง่
มามึงเจอพี่กู
<laughs> ตัวปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยตัวสละ
ลูกพี่กูต่อยมัน ไม่ตายมึงตายนะไม่ตายมึงตายแล้วพูดกันแล้วแหละนี่อ่ะไอ้เหี้ยไม่เข้า
ไอ้ตัวเหี้ยเนี่ยมันโดนลดพลังไปครึ่งหนึ่งอะจนกว่าพี่จะเล่นจนถึง turn ที่8อะ
ไอ้ตัวนี้เหรอ
เออถ้าเกิดไม่ถึง turn ที่8พลังมันจะมีแค่ครึ่งเดียว ผมเลยบอกเลยตัวปัญญาอ่อน
อ๋อนี่มึงต้องเจอเป็ดวัดสุทัศน์กูไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเป็ดหัวลำโพง
เฮ้ยทำไมมีแต่ skill โง่มาเป็ดกู
ตอนตายเป็นตาทีโพสด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ยทีโพสอ่ะ
พระเจ้าอ่อนนี่
เหี้ยเรียนอะไรวะน่ะ
อั นนี้ชื่อคือมังกิโดริมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นโปเกมอน gen ใหม่เป็นตัวโปเกมอน gen ใหม่ gen ล่าสุดเลย
กูไม่รู้จักอ่ะกูไม่รู้จัก
ผมก็ไม่รู้จักมันคือ gen ใหม่ อุ้ย
กูจะเลิกคบไอ้มอนแล้วทุกคน
ทำไมอ่ะ
กูไม่ไว้หน้ากูไงไม่ไว้หน้ากูแล้วมึงอ่ะ
ผมกดท่าเดียวเอง เนี่ยผมกดไม่อยู่ท่าเดียวเนี่ย
มิวทูมันเป็นท่าอะไรวะ
พลังจิตล้วน
อ๋อพลังจิตไอ้เชี่ยเอ้ยกูไม่มีอะไรแล้วเนี่ย
ปิ้ว
<laughs> ปิ้ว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 
ปิ้วอุ้ยคนแรงเลยคนแรงเลย
แรกไอ้เหี้ยแล้ว โอ้โหมีเพิ่มเลือดด้วย
ปิ้วนี่แต่ของไอ้ไทม์ตอนเล่นกับไอ้ไทม์ไม่ใช้ท่าเหี้ยคุยใครโอกล้าตีกูดีเราตายพ่อมึงอะ
<laughs> กูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย
ไอจินเผา
ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
กูไม่เล่นแล้วแหละ กูไม่เล่นด้วยอะไรไอ้เหี้ย
ไปเล่นกับไอ้ไทม์ไปไอ้เหี้ยตัวเหี้ยไทม์แม่งตัวเป็นเหี้ยไทม์ไม่ใช่ท่าปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยตีกูดีเราตายเป้มึงอะ
<laughs> เล่นกับพ่อมึงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไทม์ปัญญาอ่อนเก็บปัญญาอ่อน
ไอ้ทีวีเสร็จยังไง
ยังพี่
อะปิ้ว
คิดเหรอ
เออพิษลึกปัญญาอ่อน อุ้ย
กูไม่เล่นแล้ว
อุ้ยทำไมตัวมันใหญ่จังวะ
กูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยกูไม่เล่นแล้ว
เฮ้ยทำไมตัวไอ้นี่มันใหญ่จังอะ
ไอ้เหี้ยตัวไม่คนใหญ่
มึงเสร็จยังเนี่ยไอ้ทีวี
เสร็จ
เออ
ไอ้เหี้ยไม่
แล้วแล้ว
ตัวมันโคตรใหญ่เลย
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะรอกูด้วย
เอายังครับเอายังครับ
แล้วครับแล้วครับ
รอกูด้วยรอกูด้วยอ่ะพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
เอานะ
เอาเลยเอาเลย
มา
อย่า
เอ อ
เฮ้ยกูขอดูด้วย
ดูด้วย
จะเดินดีอยู่ทำเหี้ยเลยล่ะ
นี่ครับพ่อมึงอะ
<laughs>
โอเคครับ
นี่มาแล้วครับ
ระหว่างอันนี้เทพ gen ใหม่นะครับโอกปอนนะครับผมกับ
โอกระปอง
ไม่ต้องพูดครับผมคนดูเขารู้ครับมึงไม่ต้องไป
เซนิอาร์ต
ไม่รู้ครับผมไม่รู้จักเลย
พูดหรอก
เห็นไหมมึงคนไม่รู้จักเห็นไหมพี่อยู่
เอาละครับทีวีครับกับไทม์คูเกมเมอร์ครับไทม์คูเกมเมอร์ปล่อยตดออกมาแล้วอะไรวะนะ
ปูปู
อุ้ย
ปู
โอ้โหเลือดลดกินนิดเดียว
ไม่อันนี้มันเป็น
ไม่ไอ้นั่นกับดักอันนั้นกับดัก
เอาเหรอ
นี่มันชอบมากับดักไอ้ตัวเนี้ยเอ้า
อุ้ยไอบีม
โอ้ยตายครับไทม์ตบไปแล้วครับ
ไอบีมปะ
ไอ้บีมดิ
ไอบีมขอบเห็นไหม
นี่ทีวีกำลังคิดหนักครับชื่อ ผม
ตัวใหม่ตัวใหม่เฮ้ยแค่ผิดตัว
ไอ้เหี้ยผมอยากรู้อ่ะเด็กพี่มึงไปฝึกมาจากไหนเนี่ยมึงไปเปิดหนังสือโปเกมอนเหรอ
ชิบหายแล้ว ผิดตัวผิดตัวผิดตัวกดผิดตัวอยู่ใกล้ๆกันอยู่ใกล้ๆกันอยู่ใกล้ๆกัน
ไอ้เหี้ย หนังสือบทสรุปโปเกมอนวิธีการเล่นอย่างเงี้ยเหรอเนี่ยตายห่ามาแล้วเนี่ย
ตัว
ไอ้เหี้ยมึงอยากให้มันเสียหน้าดิทีวี
นี่มันเปิดอะไรหนังสือบทสรุปโปเกมอน ไอ้เหี้ย
ที่
โอ้ตัวปัญญาอ่อน
ผู้จัดการผู้จัดงานครับ
ครับผม
ครับ
คุณพาผมมาเจอใครครับเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงดูปะทองปัญญาอ่อนมาเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยตัวนี้เขาบอกว่ามันคือแบบว่าสี่ภัยพิบัตินะครับ
ปลาทอง
อะไรครับ
โอ้ยตาย
ปะทองปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
คุณผู้จัดงาน
อ้าว
เอาจริงเหรอครับเนี่ย
อ้าวคุณจะว่าแล้วกด
อะไรครับเนี่ย
อันนี้มังกรพิษครับ
วีทีวีมึงขอบค่ามาทักตัวดิเป็นบุญตากูหน่อย
ทำไมมันง่ายจังอะครับ
ไอ้ทีวีขอสักตัวไอ้เหี้ยมึงฆ่ามันสักตัวหนึ่งให้กูหน่อย
เอ่อ
สุดไปแล้ว
เฮ้ยตัวนี้
ไม่นะ
พายุไฟ
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแหนมคึก
เฮ้ย อยู่ว่ะเฮ้ยไม่ตายดิเจอบัฟเลยสัตว์
ไม่ตายได้ไงวะไม่ตายได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยมัน
นี่อ่ะเอาเหี้ย
ไม่ตายได้ไงวะ
เฮ้ยมึงตีให้เลือดมันหายไปเลยดิทีวี
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคนเหี้ย
อื ม
เออวะกวางเลย
โอ้ทีวีกู
ทำอะไรครับเนี่ย
โอเคครับ
อ่ะยอมแพ้แล้วอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมึงยอมแพ้อะไรอ่ะ
มันง่ายจังอะ
สุดท้ายแล้วพี่สุดท้ายแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยตัวสุดท้าย
แค่นี้เหรอครับ
เอ้า
โอ้
เอาจบแล้วเหรอครับเนี่ยโอ้
ไอ้เหี้ยแม่งไปเตรียมมาชั่วโมงหนึ่งไอ้เหี้ยมันเหี้ยไม่ได้เลย
กวางไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยเตรียมอยู่ประมาณ5 ชั่วโมงได้ไหมไอ้เหี้ยมึงแพ้กันไปในแป๊บเดียว
เอา ตัวอื่นผมยังไม่ได้ลงเลยครับ
ไอ้
เดี๋ยวไอ้บ้านไม่ต้องมึงเงียบกันอะไรนะทาม
อ่ะตัวอื่นผมยังไม่ได้ลงเลยเนี่ย
แต่คุณมีทั้งหมดกี่ตัวครับเนี่ย
เนี่ย หกตัวผมได้ลงแค่ตัวเดียวเองเนี่ย
ตัว กวาง
อะไรครับเนี่ย
ไอ้เหี้ย
นี่ผมใช้บัฟไปแค่ครั้งเดียวด้วยซ้ำนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันเอาแหนมคึกมาเล่นดิ
และเรียบร้อยครับผมและคลิปนี้นะครับผมก็ประสบความสำเร็จนะครับรู้ว่าทีวีนี่คลิปนี้คือคลิป
อะไรครับเนี่ย
ฮะ
อะไร
คลิปอะไร
พี่ไอ้ลัคกี้บ็อกโปเกมอน
ไม่ใช่คลิปนี้ไม่ใช่ Lucky Block Pokemon
คลิปบูลลี่มึงอะ
เออคิดว่าตบมึงกันแหละเออเออเออ
คลิปนี้คือคลิปทีวีครับผม
ไอ้ควายกระจอกไอ้เหี้ยโอ้
เออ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 เกินไปไว้แค่ผิดหวังว่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงดูมันเลย
เออ
เดี๋ยว
เทพอะไรวะเนี่ย
มึงให้น้องกูพูดหน่อยคุณรู้สึกไงครับหลังจากที่คุณบอกว่าคุณอยากจะ1-1กับแล้ววันนี้คุณเจอหนึ่งตบ
กิวเชี่ยอะไรวะเนี่ย
คาดหวังเกินไปอะจริงนะ
สกิลอะไรก็ไม่รู้ครับ
ก็คือคุณได้ตัวที่ไม่ต้องการถูกไหมครับ
อืมใช่แต่พอมา
คุณไม่ได้ใช้ไอเทมที่คุณ
เสกแล้วนะเมื่อกี้เสก
แม่
ต้องใช้ใช่ไหมครับ
แล้วนะ